ปีนี้ปีมา
มาเห็นเลยว่ะ
ปีนี้ปีมา
ที่มาบิน
ปีมา
พุ่มโลกนี่ว่ามาเลย
ว่าอย่างเป็ดเลยอย่างเป็ดอย่างมา
ยังเอาเตะดิยังเตะเลยได้
ตึงไม่
แอนไว้ต้มตีไหมนะ
โอ้ยthế mà mới cho của
แล้ว
ได้ได้ก่อน
เจอกัน
tao chết rồi
นี่เลยตามถือ
tôi còn rồi chứ vậy mà
อืม
ไม่เลยหน้ามือนั่งมือเลยเวลาจับตัวทับเลยนะrồi gì nữa
ง่ายง่ายวะ
กูอยากตั้งเร็วกูยัง
ไม่ตีอย่างแต่ลม
กูก็ไปเลย
เออ
กลางเด่นปะปั๊มอะไรกันเลยตึงนั้นจีปุ๋ยไม่ได้ได้ดีไม่ได้ได้ดีเราเดี๋ยวไม่ได้นะ
เออนี่อย่างแต่ลม
เยอะแค่ไหน
อย่างแต่ลมไหมเนี่ยอย่างแต่ลมต้นกล้วยล่ะ
ไปหาน้องตู้แกว่างเลยอะ
ฮะถูกกุ้ง
ไม่คือมัน
แสดงว่าจะไปปไปแล้วไปไหนกันแสดงว่าตอนนี้พวกมันไปล่างเราแล้วไปใหม่ตอนนั้นไม่จะได้ตันถึงตันนึงก็ได้เจ็ดร้อยใหม่มันไม่จะได้ตันถึงก็ไปเหนื่อยก็เหนื่อยพอกินกินไปเราเราทิปเอาซะเดี๋ยวถึงได้เลยถ้าเกหรือว่านะรอยนะรอยทิปก็อย่างนี้ว่ากูอ่ะ
โอ้โจ้กับหนูไม่น่านะอยากไม่อยู่ในบ้านนี้
เราอย่างไม่บ้านเราอย่างทำเลือดอย่างตี
อันนึง
เออ
โอ้
จริง
สุดยอดโอ้แกงตีสุดยอดเลยแต่เนาะกลิ่นส่งกลิ่นน้อมวน
เครื่องปรุงไม่ได้เดีย
อันก็น่า
นู้เอาเอาเครื่องปรุง
เอาให้ได้มั้งครับ
แปลงว่านแปลงว่านเกลือ
เหยาวยวนใจ
ได้เร็วนี่
จงกลิ่นน้อมวนเหยา ยวนใจ
ใจเลย
เดี๋ยวผมปือว่าได้อย่างไร
ตามรูดต้นเลยได้ไปเลย
จิ้มหวนว่าเออคนได้มาเดียวแล้ว
ฮะ อ๋อไปลงเลย
นี่จอนไหม
โอ้เกลือ เออเกลืออย่าเกลือแต่พวกเข้ม
นู่น
เดี๋ยวจิ้มก่อนวะ
มัน
ตามรูดต้นนั้น
เราให้อ่าพี่ดอนด่านประธานจิ้มว่าเออพี่ดอนพี่ดอนครับอืม
แปลงว่าน้องได้เลยผมวะเกลือ
ไม่ตึงไม่ตึงเกลือจริงนะกันเนี่ยอ่อนเกลือไปนิดนึงต้นโรจริง เจ็บมาจาก
ไม้บ่ได้ตีได้ตีได้ยกกล้วยได้น้ำได้มันก็จางเลย
อืม
เออ
อ้อมแต่ว่าเออ
อันต้มเตี๋ยวเก่งเพชรอ่ะ
ต้มตี
อ๋อ
อันนี้เก่งว่ากุ้งมันเหรอ
อืม
อาอาเจะปิดเก่งเดี๋ยวว่ากุ้ง
อืม
ได้ไหม
เนี่ยแต่ตาพวกพอเย็นเข้มพอได้ดีลังนะ
นี่น้ำปลาไหม
มองไม่นะปะ
ไม่น้ำปลา
อืม
ดูเดินปีจิกเลยนะกองฝืนมาฝืนนะ
ชุดยอด
ปั้นนะ
ครับนี่ฮะ
กลมๆแล้วมันไหม
ครับกล้องดีเจ้าวัง
ต้มน้ำงงว่ะได้ไหม
ชุดยอด
อืมจิ้มได้จิ้มได้ได้ลินลินจางมาอย่างที่บ้าง
อ่ะดูได้ไหม
ได้สีลังวะอย่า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 ได้เลยเหรอ.